ทักทายสบายดีนะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเราเนาะมานนี้ไปพากันมามขึ้นขา้าวโพดเนะ<ม>าะเป็นบรรยากาศขาึ้นข<ม>้าวโพดอยู่ในเหล่าขา้าวโพดเหล่าขา้าวโพดเอ้อเนี่ยพากันมาฝัดมาเคีรยอยู่เนาะ เอา้าวโพดขึ้นใส่ผ้านแล้วก็เึินใส่หกหล่ออยู่ข้างนอกนะอันนี้เป็นบรรยากาศอยู่ในเหล่าเหล่า้าวโพดริมทีมงาน